Welcome to Car Testing Thailand ช่องของคนรักรถที่ต้องการรีวิวจริง ใช้จริงและทดสอบแบบไม่อวยใครวันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่โลกของรถสปอร์ตลักชัวรี่รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสแรงทั่วโลก นี่คือ สองพันยี่สิบห้า Cadillac XLR รถ roadster ที่กลับมาอีกครั้งพร้อมความล้ำสมัยยิ่งกว่าเดิม ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีพละกำลังและรูปลักษณ์ที่ผสมผสานความสปอร์ตกับความหรูหราในแบบอเมริกันพรีเมียมสุดขีด ใครที่กำลังมองหารถสปอร์ตระดับไฮเอนด์ที่ให้ความรู้สึกแตกต่างไม่ซ้ำใคร รถคันนี้อาจเป็นคำตอบที่คุณกำลังตามมาหา การกลับมาของ Cadillac XLR ในปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นการพลิกโฉมครั้งใหญ่ของสายพันธุ์โรดสเตอร์อเมริกัน หลังจากหายไปจากตลาดมานานหลายปี Cadillac ตัดสินใจนำ XLR กลับมาพร้อมปรัชญาใหม่ความภูมิฐานระดับเรือธงรวมกับสมรรถนะที่พัฒนาอย่างจริงจัง รถรุ่นนี้ถูกสร้างเพื่อตอบโจทย์ผู้ขับที่ต้องการรถเปิดประทุนลักชัวรี่ที่ทั้งแรง ล้ำและแตกต่างจากคู่แข่งยุโรปอย่างชัดเจน และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบรถที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นไม่ตามใคร XLR จะดึงดูดสายตาคุณทันทีตั้งแต่แรกเห็น ดีไซน์ภายนอกของ สองพันยี่สิบห้า XLR ถูกพัฒนาใหม่ทั้งคันโดยได้รับแรงบันดาลใจจากรถคอนเซปต์ยุคใหม่ของ Cadillac ที่เน้นเส้นสายเฉียบคมไฟหน้าแบบแนวตั้งที่เป็นเอกลักษณ์ และกรอบหน้าทรงชิลขนาดใหญ่ที่โดดเด่นมากเส้นตัวถังด้านข้างมีความปราดเปรียวและสปอร์ตยิ่งขึ้น กระจกบานยาวทรงคูเป้พร้อมหลังคาแข็งพับไฟฟ้าแบบใหม่ที่พับได้ไวกว่าเดิมและเงียบกว่าเดิม ล้อขนาด ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด นิ้วเสริมลุคความสปอร์ตระดับเรือธง ทุกอย่างรวมกันทำให้รถคันนี้ดูมั่นคง ทรงพลังและหรูหราในคราวเดียว ด้านท้ายของรถออกแบบได้เฉียบคม ไฟท้ายทรงแนวตั้งยาวที่เป็นเอกลักษณ์ของ Cadillac ถูกปรับปรุงให้ล้ำยุคกว่าเดิม พร้อมดิฟฟิวเซอร์หลังสุดเท่และท่อไอเสียคู่ทรงสปอร์ตแบบซ่อนในกันชน ให้ความรู้สึกว่ารถคันนี้พร้อมทะยานไปข้างหน้าตลอดเวลา ทุกมุมมองให้อารมณ์รถสปอร์ตหรูที่ไม่ต้องพยายามก็หล่ออย่างธรรมชาติ ก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสารสิ่งแรกที่คุณจะสัมผัสได้คือระดับงานประกอบที่เน้นความพรีเมียมสุดขีด วัสดุภายในใช้หนังเกรดไฮเอนด์ไมโครไฟเบอร์คัดพิเศษ และอลูมิเนียมปัดด้านที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและหรูหรา หน้าจอขนาดใหญ่โค้งแบบ สามสิบสาม นิ้วที่รวมทั้งมาตรวัดและระบบอินโฟเทนเมนต์เข้าด้วยกัน ทำให้ห้องโดยสารดูล้ำสมัยแบบรถแห่งอนาคต ระบบปฏิบัติการรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียง เอ เค จี ระดับ High-End ที่ให้เสียงสมจริงครบทุกมิติ เบาะปรับไฟฟ้าเต็มระบบพร้อมระบบนวด ระบบทำความร้อนและทำความเย็นหน้าปัดเรืองแสงด้วย Ambient Light ปรับได้หลายล้านเฉดสีที่เท้าแขนและคอนโซลกลางออกแบบใหม่ให้โอบรับผู้ขับเหมือนในรถสปอร์ตยุโรประดับไฮเอนด์นอกจากนี้ Cadillac ยังใส่เทคโนโลยี Super Cruise ระบบขับขี่อัตโนมัติระดับกึ่งอัตโนมัติที่ดีที่สุดของอเมริกาเข้ามาด้วย ทำให้การขับทางไกลเป็นเรื่องง่ายและผ่อนคลายสุดๆ ด้านสมรรถนะถือว่า สอง พันยี่สิบห้า XLR ทำได้ยอดเยี่ยมมากด้วยเครื่องยนต์ วี หก Turbo คู่ สามจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังประมาณ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้าและแรงบิดเกือบ ห้าร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด ระบบขับเคลื่อนล้อหลัง หรือระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี รุ่น Performance ยังมาพร้อมช่วงล่าง Magnetic Ride Control รุ่นล่าสุดที่ตอบสนองไวและเกาะถนนดีขึ้นมาก รถพุ่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย ได้ในเวลาไม่ถึง สี่ วินาที และความเร็วสูงสุดก็สามารถแตะได้มากกว่ารถสปอร์ตหลายรุ่นในคลาสเดียวกัน เสียงเครื่องยนต์ถูกปรับจูนให้เร้าใจแต่ไม่ดังจนเกินงาม พร้อมวาล์วควบคุมเสียงที่ปรับโทนเสียงได้หลายโหมดตามสไตล์การขับของคุณ ไม่ว่าจะเป็นโหมด comfort ที่นุ่มนวลหรือโหมดสปอร์ตที่ดุดันแรงมีให้ใช้ตลอดช่วงล่างแน่นแต่ยังคงความนุ่มสบายตามสไตล์รถพรีเมียม การคุมพวงมาลัยแม่นขึ้นมากเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน จนสามารถเทียบชั้นรถสปอร์ตยุโรปได้อย่างไม่อายใคร ระบบความปลอดภัยจัดเต็มเช่น Adaptive Cruise Control Lane Keep Assist Auto Emergency Braking Blind Spot Monitoring และระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่คมชัดมากล้ำที่สุดคือระบบ Night Vision ที่ใช้กล้องอินฟราเรดตรวจจับสิ่งมีชีวิตบนถนนในเวลากลางคืน ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในทุกสภาพการขับขี่ สองพันยี่สิบห้า Cadillac XLR ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้ระดับพรีเมียมที่ต้องการทั้งความแรง ความหรูและความล้ำแบบอเมริกันสมัยใหม่ เป็นรถที่เหมาะกับผู้ที่ต้องการความต่างจากรถยุโรป และต้องการความมีเอกลักษณ์ในแบบที่ไม่เหมือนใคร XLR ไม่ได้มาเพื่อแข่งกับใคร แต่เป็นรถที่สร้างตัวตนของตัวเองอย่างชัดเจน และนั่นคือสิ่งที่ทำให้รุ่นนี้น่าสนใจมาก ส่วนเรื่องราคา Cadillac ยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการแต่คาดว่าจะอยู่ในช่วงระดับ high-end ใกล้เคียงคู่แข่งในตลาด roadster luxury เพราะทั้งการออกแบบสมรรถนะและเทคโนโลยีเรียกได้ว่าจัดเต็มทุกด้าน ใครที่กำลังมองหารถเปิดประทุนระดับพรีเมียมในปี สองพันยี่สิบห้า รถคันนี้ควรอยู่ในลิสต์อย่างแน่นอน ทั้งหมดนี้คือภาพรวมรีวิวและรายละเอียดสเปคฟีเจอร์ของ สองพันยี่สิบห้า Cadillac XLR ที่กำลังเตรียมสร้างความฮือฮาในตลาดโลก หากคุณชอบรถที่ทั้งหรูเรียบเท่ทรงพลังและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำอนาคต รถคันนี้คือการกลับมาที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง และถ้าคุณชอบการรีวิวแบบนี้ฝากกดติดตามช่อง Car Testing Thailand ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ล่าสุด ทดลองจริงและคอนเทนต์สุดพิเศษที่เราจะนำมาให้ดูก่อนใคร เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ